มีคนหนึ่งครับที่อยากพูดถึงแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้อะไรมาด้วยกัน พอสมควร เรา ทำงานเราสองคนเป็นคนที่ทำงานหนักด้วยกันทั้งคู่เรื่องการทำงานหนัก ไม่ได้มีผลต่อต่อเราสองคนเลยสิ่งที่ที่เราสองคนพยายามต่อสู้มาด้วยกันตลอดคงคงเป็นเรื่องกระแสคงเป็นเรื่องข่าวคงเป็นเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีผลต่อต่อจิตใจ ผมเชื่อว่า ทุกคนมีมีหัวใจทุกคนมีจิตใจเวลาที่ มันมีอะไรที่มันไม่ดีมากระทบหรือว่ามาเข้าหูเราไม่สามารถที่จะไปไปเป่าประกาศหรือว่าทำอะไรได้เราสองคนก็แค่ให้กำลังใจกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปวันนี้ พี่พุฒอายุสามสิบก็ถือว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าในวัยสามสิบแล้วเราอยากจะให้เขาเดินเดินไปกับเราแบบยาวๆแล้วก็ตลอดไป เป็นคำพูดที่เคยพูดไปแล้วครับว่าถ้า เฮียรักใครก็อยากให้รักด้วยพี่จุ๋ยครับ อ่ะขอบคุณนะครับทุกคน